สบายดีจ้ายินดีตอนฮับคาสูซองสาพิมพ์ปักเซคือเกาเด้อจ้าสบายดีพ่อแม่พี่น้องฟังเล่าฟังไทยพ่อแม่พี่น้องอยู่ต่างประเทศเด้อจ้าจ้าปัจจุบันในสาพิมปักเซทำงานอยู่เมืองไทยเด้อจ้าเป็นชาวลาวใต้สาวนอกขั้นปักเซสาวแข่งจำปาซักเด้อจ้าจ้าทุกคนคิดเป็นซาพิมพ์ปักเซกะสิทาพิพิ่ทุกคนเนาะมาลุ่นคล้องฝาาจะเอื้อแพร่านำกันเนาะราะว่า สาวพิมเนาะกะโบหัวว่าเอือยเพิ่นทรงยั้งมาหายเนาะเพิ่นกะโทรมาขอทียูของสาวพิมเนาะที่สาวพิมทำงานได้ว่าทียูถกแกของสาวพิมเนาะเพิ่นกะสาวพิมกะถามแล้วว่าเอือยสิฝากยังไม่ให้น้องน้องกะเพิ่นกะบอกว่าให้น้องเป็นเบื้องเอาเองเนาะแกไปฝากคล้องไปหายเพิ่นบาร์กะก่อนอื่นสาวพิมปักเซก่ะขอขอบใจขอบคุณนแตแพืว่าหลายๆเด้อจะที่ส่งคล้องมาให้น้องเนาะน้องกะโบหัวว่ามันยั้งเนาะแล้วสิพาไปพี่ทุกคน ไปเปิดกล้องน้ากันกับเขาขอบคุณขอบใจเอือยร้ายๆกับน้องกับเขาไว้พ่อให้เอือยมีแต่สชุขภาพร่างกายแข้งแดงประจากรโรคภพยเดอร์แต่การโค้ห้มีแต่ความสุกวามเจอเดรยิงยิงเึ้นไปเนาะสิ่งที่ใหญให้น้องมากกับเขาให้ครับไปหาใหอ่หลายเท้าพันเท้าเดอกับเขาขอบใจขอบคุณเอือยเนาะกับเขาให้เป็นมีแต่ความสุกเนาะน้องเองกัตื่นกันดีใจเนาะสิ่งที่หลา่เป็นฝาคล้องมาหายเนาะกับหัวเป็นยังกะ ชิพภาพพีพีทุกคนมาลุนน้ำกันเนาะหูหูว่าเป็นยังเนาะพิมเองกะไรฮับของในมือนี่เนาะจากกะเป็นตอนเที่ยงเนาะทาพิมเองกะชิมาเห็ดคลิปตอนแรกเนาะพิมเองกะยังว่าท่านอาบน้ำเนาะชายพีทุกคนเนาะก็คือเลิกเวียกมากเลยกะกินเขากินน้ำเนาะเลยกะชิมาพาพีพีทุกคนไปดุนของเนาะจากเลยแพร่ากันเนาะว่าเพิ่นฝากยังมาให้น้องเนาะกะก็เดินกาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปฮับส้มคลิปอ่าสองเปิ่นใดเนาะก็คือเพิ้นกะ ็ดคลิปกินเฮ็ดคลิปกับเขากับน้ำน้าเพื่อนกะมีหลากหลายแนวเนาะไลค์ซอฟ์พิมกับจะขึ้นอ่าส่อง YouTube เนาะกับฝากพ่อแม่พี่น้องไปเป็นกำลังใจแล้วไปฮับส้มคลิปส่องเพื่อนใดน้าเพื่อนกับฮ็ดกับเขากับน้ำที่กินส้มตามหรือว่าหลายอย่างเนาะคลิปส่องเพื่อนเนาะกับฝากพ่อแม่พี่น้องไปฮับส้มคลิปเลยค่ะเขาขอบใจขอบคุณทุกกำลังใจเลยจ้าที่เข้ามาหายกันนั่งใจส่องเล่นน้อยของซาพิมพ์มปากเซ่เนาะกัขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์เด้อจ้า จ้าเดี๋ยวเชาพี่ปักเซกับสิบภาพพ่อแม่พีน่น้องไปเบิ้งน้ำกันแล้วไปดุนน้ำกันเนาะเอื่เฟินฝากเนี้ยมาหายเนาะจ้าจ้าทุกคนมาลุนน้ำกันเนาะกะอันนี้กะเป็นทียูของซาพิมพ์เนาะกะทียูของเฟินเนาะส่งมาหายเนะาะโมหัวเป็นยังเนาะจ้ามาดุนน้ำกันเนาะขอบใจขอบคุณเลยพี่บ้านได้เด้อ หอดไว้นะ้นิ่นทรงมใาหาย้ยคือบลาบหมอึกกอนเนาะจ้ะเราบ่เคยทายย้ามเออยเพิ่อนนี่เน่ยแบบเพนยูใสเนาะคือทรงมาหอดไว้แทะมันดูน้ำกันจ้ะมาเออยเพิ่นฝากยังมมให้ยเนาะนองกับเตนเต็นเนาะ เจตเจเออเป็นของใส่ขอบใจเลแม่บ้านไรเด้อจ้ะนองกับว่าสื่ออยู่พอดีบ่ได้ทืิอเลยเนาะอือทุกคนนะเบิ่งนี่ทุกคนของใส่ของนอมนองกับว่าทา่านได้ซื้อพอดีเนาะจ้ะพอดีเลย อู้อบอใจคือพ่มาเด้อจ้ะถามพี่เนกับบอกเนาะ่าเป็นยังเนาะจ้ะมีจะบอกว่าให้น้องเป็นน้องพิมเป็นหุ่นเอาเองเนาะจ้ะเป็นกับทรงน้าย,ยางเนาะจ้ะพี่ทุกคนเนาะมีทั้งทุกคนเนาะพิมอาบน้ำนองขวดนุ่มนองอู้ ขอบใจเลยแม่บาเด้อมีเครื่องอ่าครบเลยเนาะสำหรับทิ่เตรียมไปนอนกันยังมาท่านอิสือหน่อยพวกนี้เนะาะเพราะว่าว่าไก่กันิสือเตรียมไว้ขอบใจเลยแม่วาได้ดายเด้อจ้ะที่ขี้หมาบหนามเนานะอันนี้ก็บได้ทึกถึกเนาะมอนซีลอยคุณหมอ ขอบใจแงพ่ว่าด้ยวยจ้ะน้องกระตื่นกันดีใจเนาะกินทาผิวจ้าทุกคนเนาะพี้เองกันวาวาออกเลยนะตามพนนพะนสิฟากยังมาหายนะพนจะมีแต่บอกว่าให้น้องพิ้มไปดูนเอาเองเนาะขอบใจขอบคุณไงไดนาย,นายด้ยวยจ้ะ ดื่มตาลดีใจในองก็ได้ซื้อมาให้น้องเบิกเขา่าเกับเขาเป็นพันคุณมากนี่เพราะว่าเพนเพิสเนี่ก็ซีลอยนะของคิดบานี่แต่เพนเพิสเนี่จ้ะจ้าสำหรับคลิปนี้ซาฟิมปักเซก่ะสิเอาซัมนี่เด้อจ้าก,ก่อนอื่นกัเขาขอบใจขอบคุณเอย์ยเพื่ว่าได้นายเด้อนอนกับพอบุญคำลำสู้จะได้อเื้อยเด้อ,อเอขอให้เจ้ามีแต่ความสุขความเจริญจริงๆเนาะ จริงจริจังไหน้องมากกับเขาให้กลับไปหาเอ,อย์ลอยเทา้าพันเทา้าเขาให้เป็นมิตรความซุขก,กายสบายใจปัาจากโรคไข้ไข้เจ็บเด้อแต่สำหรับคลิปนี้ซาพิมปากเซกอะสิขอล่าพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะเขาสบายดีสวัสดีเด้อจ้าเออ้อน้องกับตินตันดีนใจจ้ะทุกคนเลยบ๊ายบายเด้อจ้าบายบาย